ทองคำย่อลงต่อในวันจันทร์หลังจากร่วงแรงวันศุกร์ซึ่งเป็นการลดราคาที่มากที่สุด ในช่วงหลายเดือนการลงทุนเฝ้าดูกับสถานการณ์การค้าสหรัฐจีนและปัญหาสินเชื่อของธนาคารสหรัฐ ราคาทองคำลดลงแต่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยการลดราคาทองคำในวันจันทร์นี้อาจจะดูเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรามองในรูปแบบทัศนคติการเงินแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญต่อการลงทุนและเป็นเครื่องมือการเงินที่ใช้เป็นการป้องกันอันตรายในเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แต่ที่น่าสนใจคือทองคำได้มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนล่างในปีนี้ทองคำได้ปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 9 ติดต่อกันและมีการซื้อของธนาคารกลางและกองทุน ETF ทองคำ ที่สนับสนุนราคาทองคำอยู่ในช่วงนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมทองคำลดลงในวันจันทร์นี้การลดราคาทองคำในวันจันทร์นี้อาจเกิดจากการเฝ้าดูของนักลงทุนกับสถานการณ์การค้าสหรัฐจีนและปัญหาสินเชื่อของธนาคารสหรัฐทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ใช้เป็นการป้องกันอันตรายแต่เมื่อมีความตึงเครียดในการค้าและปัญหาสินเชื่อขึ้นมาก็อาจทำให้นักลงทุนเลือกซื้อสินทรัพย์อื่นๆที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าซึ่งทำให้ราคาทองคำลดลง และนี่คือสิ่งที่คนใดคนหนึ่งก็อาจพลาดได้การลดราคาทองคำในวันจันทร์นี้อาจเป็นเพียงการปรับราคาปกติแต่ก็อาจเป็นสัญญาณว่าการลดราคาทองคำอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในการลงทุนในตลาดอื่นๆซึ่งอาจทำให้มีการถอนเงินออกจากทองคำและเลือกลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าซึ่งจะทำให้ราคาทองคำลดลง คำถามที่อยากถามคือทองคำจะกลับมาปรับตัวขึ้นอีกหรือไม่การลดราคาทองคำในวันจันทร์นี้จะมีผลต่อการลงทุนในตลาดอื่นๆหรือไม่ความเชื่อมโยงระหว่างการลดราคาทองคำและการเปลี่ยนแปลงในการลงทุนในตลาดอื่นๆ จะเป็นอย่างไรความคิดเห็นของคุณอย่างไรมาถามตอบกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ